ดีไซน์สปอร์ตหรูหรา ขับสนุกและประหยัดน้ำมัน ไป สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับอาจารย์กุ้งโตโยต้าชุมพรนะครับกับเรื่องราวดีที่จะนำมาเสนอกันในวันนี้ครับกับหลังจากที่มีการเปิดตัวกับ New Corolla Altis Minor Change ปี 2023 ซึ่งตั้งแต่ในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ วันนี้เราจะมาสรุปให้ฟังว่า New Corolla Altis 2023 มีอะไรที่มีการปรับเปลี่ยนบ้าง โดยสรุปนะครับเริ่มต้นจากที่รุ่นรถก่อน จะมีทั้งหมด 4 เกรดรุ่นด้วยกันเริ่มต้นที่ 1.6G ถัดไปเป็นรุ่น 1.8 Sport 1.8 HEV Premium และรุ่นท็อปครับ 1.8 HEV GR Sport ซึ่งเป็นรุ่นท็อป และรถรุ่นท็อปนี้อยู่กับผมข้างๆนี้เอง วันนี้เราจะมารีวิวและพูดถึงรถรุ่นนี้กันว่า ในรายละเอียดของรุ่นนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ในส่วนของรถรุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่น GR Sport นะครับจะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกัน 1 ก็คือสีดำ 2 สีแดง และที่อยู่ข้างๆผมครับเป็นรุ่นสีขาวมุกนะครับซึ่งรถคันนี้ราคาอยู่ที่ 1,139,000 บาท สีขาวมุกนะครับราคาก็จ่ายเพิ่มมากกว่าสีดำและสีแดงอีก 10,000 บาท ในขณะที่สีดำและสีแดงจะอยู่ที่ราคา 1,129,000 บาท ในส่วนของรถรุ่นนี้นะครับ จุดขายหลักๆของรุ่น HEV GR Sport ก็คือจะมีมาพร้อมกับแพ็กเกจตัว GR Sport นะครับซึ่งก็มีในเรื่องของการปรับเซตค่าช่วงล่าง ที่จะให้ประสิทธิภาพในเรื่องของการทรงตัวที่ดีกว่าที่แตกต่างกว่านะครับ ดังนั้นสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของความเป็นสปอร์ตรุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์ ไปดูครับว่าในรุ่นนี้มีการปรับอะไรบ้าง เริ่มต้นที่บริเวณจุดนะครับชุดไฟด้านหน้าก่อนนะครับ สังเกตว่าก่อนหน้านี้ในแถบสัญลักษณ์ในรถรุ่นที่เป็นตัวไฮบริดนะครับจะมีแถบสีฟ้าสัญลักษณ์ซึ่งแถบสีฟ้าก็จะหายออกไปนะครับของไฟด้านหน้าจะเป็นชุดไฟแบบ LED projector ซึ่งจะให้ความสว่างในเรื่องของการส่องที่สามารถมองได้ระยะไกลและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งจะเป็นการให้แสงสว่างนะครับรวมถึงไฟ daytime running light นะครับหรือไฟส่องสว่างเวลากลางวัน ส่วนต่อมาก็คือในส่วนของไฟตัดหมอกหน้าจะเป็นวัสดุนะครับซึ่งเป็นสีดำพร้อมกับไฟตัดหมอกหน้าแบบ LED ต่อในส่วนของความแตกต่างในรุ่นของ GR ก็คือชุด grille ด้านหน้านะครับ จะเป็นลักษณะเฉพาะซึ่งจะเป็นสีดำแบบ piano black ให้ความรู้สึกเงางามและมีความเป็นสปอร์ตนะครับ ส่วนของบริเวณด้านหน้าโดยรวมนะครับ จะให้ความรู้สึกถึง การออกแบบดีไซน์ที่ดูแข็งแรงบึกบึนทะมัดทะแมงมากยิ่งขึ้น สังเกตคล้ายๆกับ ส่วนของมัดกล้ามเนื้อหรือ muscle นะครับมาต่อที่จุด ต่อมานะครับในส่วนของโลโก้ด้านหน้านะครับ ในรุ่นนี้ก็จะมีมาพร้อมกับโลโก้ซึ่งเป็นโลโก้แก้วหรือบางคนอาจจะเรียกว่าโลโก้กระจกนะครับ นั่นคือมีมาพร้อมกับแพ็กเกจที่เรียกว่า Toyota Safety Sense ครับรวมถึงระบบความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็น Auto High Beam ในระบบ Dynamic Radar Cruise Control แบบ All Speed Range นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบไฟด้านหน้าเนี่ยนอกเหนือจากนั้นครับยังมีมาพร้อมกับระบบไฟด้านหน้าเปิดปิดแบบอัตโนมัติพร้อมระบบ Follow Me Home ในส่วนของล้ออลอยนะครับก็จะเป็นล้อดีไซน์พิเศษเฉพาะในรุ่น GR นั่นคือเป็นล้ออลอยขนาด 17 นิ้วมาพร้อมกับยาง 225 45 และก็มีการปัดเงารอบโดยรอบ ซึ่งก็จะให้ความรู้สึกที่เป็นแบบสปอร์ต และก็มีการเซตในช่วงในเรื่องของระบบช่วงล่าง ที่มีความหนึบเกาะถนนได้เป็นอย่างดี ซึ่งเป็นการปรับเซตเฉพาะช่วงล่างของรุ่น GR เท่านั้น สำหรับความพิเศษในรถรุ่น GR Sport คือมีระบบช่วยวัดแรงดันลมยางให้กับล้อทั้ง 4 ล้อครับ ในส่วนของกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบ piano black สีดำแล้วก็มีมาพร้อมระบบความปลอดภัยที่บริเวณที่เลนกระจก นั่นคือระบบ BSM ระบบช่วยในการเตือน BSM คือ Blind Spot Monitor ช่วยในการเตือนเมื่อมีรถที่ขับตามมาข้างหลัง และก็มีเตือนด้วยระบบแสงไฟที่บริเวณเลนของกระจกเพิ่มด้วย Rear Cross Traffic Alert ช่วยในเรื่องของการถอยรถออกจากช่องจอด เพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และที่ให้ความรู้สึกหรูหรานั่นคือในส่วนของคิ้วขอบ ที่เป็นโครเมียมบริเวณขอบกระจก ระบบการเข้าออกห้องโดยสารในส่วนของประตูสามารถ ใช้งานในการเข้าออกหรือล็อกปลดล็อกด้วยระบบ Smart Entry ได้ทั้งสองฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝั่งคนขับ และฝั่งของผู้โดยสาร ในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิง สามารถรองรับน้ำมันเชื้อเพลิงตั้งแต่ E10 จนถึงสูงสุดคือ E20 ทั้งชนิดออกเทน 91 และ 95 กับความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 43 ลิตร มาต่อกันที่ส่วนของชุดไฟท้ายก็จะเป็นชุด LED ทั้งชุดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยว ไฟเบรก ไฟถอย พื้นที่ความจุด้านท้ายรถก็จะมีความจุแต่ตั้งแต่ 470 ลิตร ซึ่งสามารถที่จะ เก็บสัมภาระและของได้เป็นจำนวนมากนะครับ พื้นที่ด้านหลังนะครับ นอกเหนือจากในส่วนของ พื้นที่ในการเก็บของแล้วก็ยังมีในส่วนของแม่แรงนะครับ ชุดลากรถ และก็ในส่วนของอุปกรณ์ในการถอดล้อรถของด้านล่าง ยางที่มีมาให้ ก็จะเป็นยางแบบ temporary หรือยางที่ใช้งาน ซึ่งเป็นการใช้งานแบบชั่วคราว ซึ่งจำกัดในเรื่องของระยะการใช้งาน นั่นคือแนะนำไม่ควรใช้งานด้วยความเร็วสูงสุดเกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และก็ใช้งานต่อเนื่องระยะทางการขับขี่ไม่เกิน 50 กิโลเมตร ในส่วนด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของชุดสเกิร์ตซึ่งบริเวณตอนท้ายนะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็น diffuser ก็คือช่วยในการเรียงและจัดระเบียบของรถด้านท้าย มีส่วนของระบบ เซ็นเซอร์ช่วยกะระยะในการถอยให้เพื่อความปลอดภัย และนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีในส่วนของกล้องมองหลัง ในส่วนของเซ็นเซอร์และกล้องมองหลังก็จะมีในทุกเกรดรุ่น ตอนหลังก็จะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างนั่งได้สะดวกสบาย แล้วก็เบาะนั่งค่อนข้างจะโอบกระชับตัว พร้อมกับตำแหน่งมือจับ นอกเหนือจากนี้นะครับในส่วนตรงกลางก็จะมีสำหรับ ที่วางแขนพร้อมกับที่วางเครื่องดื่มอีก 2 จุดด้วยกัน เพิ่มความสะดวกเบาะนั่งเป็นแบบสามารถพับแบบ 60-40 เพื่อเพิ่มพื้นที่และปรับรูปแบบการใช้งานของเบาะนั่งตอนหลังได้ ในส่วนของตอนหลังก็จะมีตำแหน่งในการติดตั้งเบาะ ISOFIX ตามสัญลักษณ์ที่เห็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านตอนซ้ายแล้วก็ตอนขวา ในส่วนตอนหลังก็จะมีสำหรับช่อง เครื่องปรับอากาศตอนหลังซึ่งแยกโดยควบคุมจากสวิตช์ควบคุมด้านหน้า แล้วก็มีช่องชาร์จสำหรับ USB Type C อีก 2 ตำแหน่งด้วยกัน ซึ่งก็สามารถให้ความสะดวกในการเดิน ในส่วนของการเข้าออกห้องโดยสารก็จะมีมาพร้อมกับระบบ Smart Entry ซึ่งมีกุญแจ Smart Key ซึ่งการใช้งานค่อนข้างง่ายนั่นคือ เมื่อต้องการปลดล็อกเพียงมีกุญแจอยู่ในระยะ ก็สามารถสอดมือเข้าไปเพื่อทำการปลดล็อก โดยมีการทำงานร่วมกันกับกระจกมองข้าง ซึ่งเป็นแบบล็อกและพับเก็บสัมพันธ์กับการล็อกและปลดล็อกนั่นเองนะครับของเบาะนั่งคู่หน้าไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับหรือผู้โดยสาร ก็จะเป็นแบบเบาะนั่งปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมด 8 ทิศทางด้วยกัน ภายในห้องโดยสารก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมมาก นอกเหนือจากในส่วนของที่ยังคงมีเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแผงบังแดดด้านหน้า ไฟส่องสว่าง ในห้องโดยสารไฟอ่านหนังสือไฟอ่านแผนที่ ในส่วนของกระจกมองหลัง แบบลดแสงสะท้อน หน้าจอเครื่องเสียงเป็นขนาด 9 นิ้วเป็นแบบสัมผัสทัชสกรีน เครื่องเสียงในรุ่นนี้ซึ่งสามารถรองรับการใช้งานการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องปรับอากาศก็จะมีความพิเศษที่เป็นแบบ อัตโนมัติ โดยสามารถที่จะแยกอุณหภูมิซ้ายและขวาได้ โดยสัญลักษณ์การใช้งานการเปลี่ยนก็ควบคุมจากตำแหน่งปุ่มซิน และอีกส่วนหนึ่งไม่ควรจะลืมนะครับมันคือกับ Toyota RIS กับการใช้สิทธิพิเศษ ในการนำรถเข้ารับบริการที่ศูนย์บริการ Toyota หรือสามารถเข้าไปใช้บริการที่ร้านค้าชั้นนำที่เข้าร่วมโครงการของเรา ในส่วนของเบาะนั่งคู่หน้าก็จะเป็นเบาะหนังแบบทรงสปอร์ต ซึ่งก็จะมีการเดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเบาะหนังเป็นแบบ perforated หรือว่าเป็นทรงแบบเจาะรู ของรถรุ่นนี้ถ้ามองจากภายในเราจะรู้สึกได้เรื่องของการมีมุมมองความ การมองเห็นที่กว้างขึ้นหรือเพิ่มหรือตำแหน่งของทัศนวิสัยในการขับขี่ที่กว้างมากยิ่งขึ้น กระจกบังลมด้านหน้า ซึ่งสาเหตุเกิดจากการปรับโครงสร้างที่เราใช้พื้นฐานมาจากโครงสร้างแบบ TNGA นั่นคือการลดความใหญ่แล้วก็ปรับขนาดของเสา A ด้านหน้าให้มีขนาดเล็กลงทำให้การมองเห็นของกระจกบังลมด้านหน้ามีเพิ่มมากขึ้น การปรับมุมมองของกระจกด้านข้าง โดยการเปลี่ยนย้ายตำแหน่งของกระจกมองด้านข้าง ซึ่งเดิมอยู่บริเวณข้างหูช้าง แต่ลดเป็นตำแหน่งที่บริเวณข้างตัวถังทำให้การมองเห็นทำได้มากยิ่งขึ้น TNGA ยังเป็นอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของการปรับจุดศูนย์ถ่วงของตัวให้มีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำลงทำให้รถมีการทรงตัวที่ดีมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากนี้ก็จะมีตำแหน่งสำหรับที่ชาร์จโทรศัพท์ นั่นคือระบบ Wireless Charger ส่วนของระบบเกียร์ก็จะเป็นแบบ eCVT ซึ่งการใช้งานในการปรับเปลี่ยนเกียร์ทำได้ง่าย ลักษณะเหมือนของใน Toyota Camry แล้วก็มีโหมดการขับขี่ให้เลือกปรับเปลี่ยนการขับขี่ได้อย่างเหมาะสมตามสภาพการขับขี่ไม่ว่าจะเป็น EV Mode และมี Drive Mode เพื่อให้ท่านสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ มีในส่วนของระบบ เบรกมือไฟฟ้า และก็มีในส่วนของระบบเบรกโฮ ในส่วนของช่องเครื่องเสียงด้านหน้าก็จะมีช่องสำหรับรองรับการใช้งานในการใช้แบตเตอรี่และการใช้งานไม่ว่าจะเป็นช่อง USB Type A และ Type C ต่อกันที่ในส่วนของเรื่องของขุมกำลังเครื่องยนต์ ในส่วนของขุมกำลังเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,800 cc แบบ VVTi ในรถรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์แบบไฮบริดซึ่งเป็นการทำงานผสมผสานกันระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุดจากเครื่องยนต์อยู่ที่ 98 แรงม้า และกำลังสูงสุดจากมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ 122 แรงม้า โดยจะมีตัวเลขอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยจากอ้างอิงจาก Eco Sticker อยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมลพิษต่ำและก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยสรุปของรถรุ่นนี้สำหรับ Toyota Corolla Altis HEV GR Sport ซึ่งก็จะมีความพิเศษแตกต่างกับรุ่นอื่น นั่นคือในส่วนของชุดแพ็กเกจ GR Sport อันประกอบไปด้วยด้านในปุ่มกดแบบ Push Start ที่เป็นโลโก้ GR เบาะนั่งแบบโลโก้ GR นอกเหนือจากนั้นก็จะมีการปรับในส่วนของช่วงล่าง ที่ปรับเซตในเรื่องของค่าโช้ค และก็มีการปรับในเรื่องของการจุดปรับจูนพวงมาลัยให้มีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เรื่องของระบบความปลอดภัยก็ยังคงมีมาจัดเต็มทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบ ABS EBD BA VSC TRC ชุดแพ็กเกจ Toyota Safety ระบบ PCS LDA Lane Departure Alert พร้อมควบคุมการปรับพวงมาลัยเข้ามาในอยู่ในเลน ระบบ Auto High Beam ปรับไฟสูงอัตโนมัติ Dynamic Radar Cruise Control นอกเหนือจากนี้ยังมีในส่วนของระบบ Nano E ที่ช่วยทำให้ห้องโดยสารมีอากาศที่บริสุทธิ์ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอยังมีเป็นแบบหน้าจอ HUD หรือว่า Head Up Display ซึ่งแสดงข้อมูลการขับขี่ที่บริเวณกระจกบังลมด้านหน้า นั่นคือรายละเอียดทั้งหมดของรถ Toyota HEV GR Sport สำหรับรถ Corolla Altis ในวันนี้ครับ และท้ายสุดสำหรับแพ็กเกจการรับประกันของ Toyota ในรถ Toyota Corolla Altis ทุกเกรด การขยายการรับประกัน 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร แล้วแต่ระยะถึงก่อน ในส่วนของรถรุ่นไฮบริดก็ยังมีในส่วนของการรับประกันนั่นคือแบตเตอรี่ไฮบริดซึ่งเป็นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ซึ่งอยู่บริเวณด้านตอนหลังฝั่งด้านของฝั่งผู้โดยสารนะครับ ก็มีการรับประกัน 10 ปีไม่จำกัดระยะทาง การรับประกันระบบไฮบริด 5 ปีไม่จำกัดระยะทาง นั่นคือในส่วนของการรับประกัน และนั่นคือรายละเอียดของรถ Corolla Altis HEV GR Sport กับรุ่นใหม่ Minor Change ปี 2020 ครับเป็นยังไงบ้างครับกับข้อมูลทั้งหมดนี้ หากท่านคิดว่ามีประโยชน์ เพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กุ้ง ในครั้งหน้าจะกลับมาพบกันใหม่ เรื่องราวจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆ ที่ท่านจะได้รับชมกัน พบกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ